เพิ่นเอาสูตรนี้ก็ใส่คือเด่น สีชมพูนี่แม่น้ำใหญ่
ใส่อันไหนบัดนี้ มันใส่เบิ่ง
เต็มปลอพอดีแล้ว
นี่แหละเพิ่นว่ามันหลวมเพิ่นสิให้ดึงเข้าบัดมาใส่เบิ่ง
มันพอดีแล้วแล้วมีพุงมีหยัง
เขา
ไปเรียน เรียน
เมียมานี่ด้วย
ไหนไม่สบายมันเนี่ยวัดโต
เออส่วนนี้ใส่งามที่สุดละแม่
ไม่สวยจัง
หมุนด้วย หมุน
ไหนม้วนชั่ววะ
เออกระมองกล้องได้ไหมล่ะเนาะ
มันแรงก็จะฟอนไงมันแรง
เออ
เยี่ยมพอเลย
นี่ม้อย ม้อยหน่อยก็บ่ไปฟอน
นี่เด็กกับเด็กก้อนนี่กัน
ตาเนี่ยไปใส่สุดที่เขาเนี่ย
อ้าวกินอีกนะ ขี่ออกก็สิอยากถ้ามันเป็นโลเล่ดูละอ่อนไป ตาแก้ม
อย่าเอ้ยแก่
แห้งมิตรนอนไหล
มา มันก็แนมกันแก แนมกันแกวะ
ได้เลยกับว่านอนง่ายกันแล้วกันละมัน
อะไรเนี่ยตัวอะไร
อันนอนเลยคือมือขึ้นกับใครอยู่ นม ไม่เอาไม่ อันนี้ มา เอา อาปากใส่อยู่คือบ่ดูดมัน
พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ ตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงวินาทีสุดท้ายของการ